สำหรับการเริ่มต้นทำคดีเกี่ยวกับเรื่องฟ้องค่าส่วนกลาง เราก็ต้องดูตามพรบอาคารชุด ทีนี้ในเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยเดี๋ยวให้ทนายความเขาเป็นคนตี ร่างฟ้องไปจัดการ แต่เราเป็นนิติบุคคลเนี่ยเรามีหน้าที่ที่จะต้องไปจัดเตรียมเอกสารให้กับทนายความ ทีนี้เกี่ยวกับค่าส่วนกลางเนี่ยสิ่งที่จำเป็นเนี่ย ต้องมีเลยก็คือเรื่อง หนังสือสำคัญแสดงการจดทะเบียนนิติบุคคลอาคารชุด นะครับหรือที่เรียกว่าอชนั่นเองจะเป็นอชลำดับที่เท่าไหร่ ก็ต้องไปคัดเอกสารเอามาแสดงให้ดู อันนี้คืออันแรกคืออันที่หนึ่งจะต้องมีหนังสืออชเปรียบเทียบกับเป็นหนังสือรับรองบริษัทหรือบัตรประชาชนของเรา เราต้องรู้ให้ได้เพราะแต่ละบุคนิติบุคคลเนี่ยมันไม่เหมือนกันถัดมาเนี่ยเรามาดูในเรื่องของเอกสารอีกอันหนึ่งที่เรียกว่าข้อบังคับ เพราะนั้นนิติบุคคลอาคารชุดต่างๆเนี่ยจะมีข้อบังคับไม่เหมือนกันเพราะว่าในเรื่องต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องดูของแต่ละอาคารไปว่าเขามีนโยบายวัตถุประสงค์หรือให้อำนาจ กับทางคณะกรรมการมีเงื่อนไขอื่นๆอะไรไว้บ้างอันนี้เป็นเอกสารลำดับที่สอง ลำดับที่สามที่สำคัญที่สุดก็คือการจัดทำหนังสือมอบอำนาจ หรือหนังสือมอบอำนาจช่วงอันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวทางทนายความเขาจะเป็นคนจัดเตรียมให้อย่างที่บอกลำดับถัดมานะครับก็คือเรื่องของรายงานการประชุมสิ่งนี้ต้องมีด้วยถ้าไม่มีรายงานการประชุมเนี่ย เราก็จะไม่ทราบว่าตัวของนิติเองเนี่ยเป็นหนี้เป็นสินหรือตัวของลูกหนี้เนี่ย เอ่อเขาค้างยอดเท่าไหร่ อันนี้จำเป็นจะต้องจัดเตรียมนะครับสาระสำคัญคือรายงานการประชุมจากนั้นทางทนายความเขาจะไปคัดเอกสารที่เกี่ยวกับเรื่องของตัวของนิติเช่น โฉนดของห้องชุดนี้มีใครถือครองอยู่ณปัจจุบัน แล้วก็เรื่องของ สัญญาที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นสัญญาซื้อขายสัญญาจำนองหรือสัญญาขายฝากมาประกอบการพิจารณาฟ้องคดี จากนั้นนะฮะสิ่งสาระสำคัญคือทางนิติเองเนี่ยต้องจัดเตรียม ใบแจ้งค่าใช้จ่ายค่าส่วนกลางที่ค้าง ถ้าค้างเกินห้าปี ก็ต้องมีการคำนวณดอกเบี้ยด้วยจากนั้นเราก็นำเอกสารทั้งหมดมอบส่งทนายเพราะสาระสำคัญวันนี้ก็คือเอกสารที่พูดไปขอให้ไปจัดเตรียมด้วยนะครับ